ดูราคาปลาถูกมาก วันนี้คือลดราคา ดู อันนี้คือ fillet ละ อันนี้คือยังไม่ fillet บีซื้อเป็นตัว เดี๋ยวไปทำ fillet ที่บ้านกัน <gasps> ดีมาก อ่ะค่ะ เดี๋ยวมาถึงบ้านแล้วเราก็จะมาลงมือทำปลากันเลยจ้า แต่จริงๆแล้วเราสามารถจะให้เขาทำที่ shop เลยก็ได้นะคะ เขาจะคิดสองยูโรเนาะ แล้วเขาก็จะถามว่าเออจะเอาก้างเอาหัวกลับด้วยหรือเปล่า ถ้าเอากลับเราก็เอากลับเนาะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะบีอยากจะมาทำให้ทุกคนดูเนาะ ก็เลยเอามาทั้งตัวเลยจ้า กรรไกรตัดปลา มาพร้อมจ้ะ มาจ้าทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาทำแซลมอนกัน แซลมอนตัวนี้อย่างที่ได้เห็นไปบีไปซื้อมาที่ shop เนาะเขาเพิ่งจะลงขายเป็นวันแรกทุกคนแล้วก็ลดราคาด้วยดูต่อกิโล ถูกมากๆเลยอะอันนี้ถือว่าถูกนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ต้องประมาณสิบสอง สิบสาม สิบสี่อะต่อกิโลนะคะ ยูโรต่อกิโล แต่ว่าเขาลดราคา อันนี้ก็เลยโดนไปสิบเจ็ดยูโรนะคะ สิบเจ็ดยูโรคูณสามสิบแปดก็จะได้เป็นเงินไทยดังนี้เลยค่ะ อ่ะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่า สดและตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ นี้เลยจ้าดู ตาใสกิ๊ก แล้วก็นี่เหงือกแดงช้ำ แล้วก็นี่ค่ะ อู้ตัวใหญ่มาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำ fillet กันเลยจ้า อะไรลูกพี่ มาทุกคน เมื่อกี้อย่างที่เห็นไปนะคะ อันนี้จะเป็นมีด fillet นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกรรไกรตัดปลานะคะ นี่ ซึ่งมันดีมากๆเลย ใครที่ยังไม่ลองใช้แนะนำนะ อ่ะ มาจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาเฉือนกันก่อนเลย นี่ นี่เรียบร้อย <coughs> นี่เลยจ้า สวยงาม เห็นไหม คือง่ายมากๆเลย ใครบอกว่าบางคนอาจจะบอกว่าเออ ไม่มีมีด fillet ทำได้ไหม ทำได้นะคะ เพราะบี้เคยทำให้ดูไปแล้วเนาะ จริง เคยทำให้ดูไปแล้วค่ะ นี่ สดมากๆเลยทุกคน คือเวลาเราเวลาเรากดอย่างเงี้ย เนื้อมันจะไม่บุ๋มลงไปอ่ะ แสดงว่ามันสด เออ เพราะไม่งั้นมันจะนิ่มไงทุกคน อ่ะ เดี๋ยวอันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง บีคิดว่าเดี๋ยวไอ้ตรงหัวอ่ะเบียร์ต้มแซ่บกับ กับกับเห็ดปวกฝรั่งทุกคน เออ นั่นแหละ แต่ว่าในคลิปนี้คงไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบีจะทำอ่ายำแซลมอนไง <laughs> เดี๋ยวบีจะทำยำแซลมอนเพราะอยากกินสดๆเนาะ นี่นะคะ นี่เลย เรียบร้อยจ้า นี่เอา อะไรล่ะนี่ติด แล้วก็ไอ้ตรงแบบเนี้ย <coughs> เราก็จะเฉือนมันออก เอาไว้ทำต้มยำเนาะ นี่ฟึบเอาไว้ทำต้มยำ นี่ได้สองชิ้น เดี๋ยวบีจะฟิเล่แบบนี้ให้ดูด้วย แต่ว่าตอนนี้ ขอตัดก่อน ตัดหัวตัดหางก่อน อันนี้ทิ้ง <laughs> ครีบมันทิ้ง คือกรรไกรคมมากเลยนะทุกคนคมคม นี่นะคะทำเป็นชิ้นแบบนี้เลย เวลาเราไปต้มยำเนี่ยมันก็จะแบบว่าเออมีความแบบได้ดงได้ดูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> โอ้โอ้ทุกคน พอปลามันมีความสดอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยคาวเนาะเออ คือแบบคือได้กลิ่นของความสดอะทุกคนแทนที่ความคาวอ่ะ พอจะนึกภาพออกไหม <laughs> นั่นน่ะ นี่ อืม เดี๋ยวอันนี้ต้องอันนี้อีกทีหนึ่ง หนังบีก็ว่าเดี๋ยวจะทอดกรอบนะรอบนี้นะคะ จะได้กินกับยำ ยำแซลมอน ที่บอกว่ายังไม่ทำต้มยำใส่เห็ดเพราะว่าอะไรตอนนี้เห็ด เห็ดปวกฝรั่งสดๆไม่มีค่ะเดี๋ยวจะไปเก็บแล้วก็ไปเก็บเสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำต้มยำเลยก็คือแบบสดๆจากป่าจากป่าว่างั้นเถอะเออ อันนี้ขอต้มทั้งอันเลยแล้วกันเนาะอืม แล้วก็ นี่เลย โอ้ สดมาก ยำต้องเข้าแล้วล่ะ ดูค่ะ สวยงาม
มาเดี๋ยวเราจะมาถอน ก้างก่อนเนาะก็คือแหนบนะคะอันนี้คือแหนบสำหรับคีบก้างเนาะ ก่อนที่เราจะแบบว่าเฉือนออกจากหนังอีกทีนึงเนาะ ก็
แล้วก็ลูบๆไปแบบนี้ นี่มันจะอยู่ฝั่งเนี้ยค่ะ อยู่ตรงเนี้ย อืม นี่ เนี่ยถอนยากๆนะ แสดงว่าสดจริง อันนี้ก็จะเอาไว้ทำต้มยำเหมือนกัน นี่เลย มา เราใช้ส้อมได้นะทุกคน มันจะได้ไม่ลื่นนะคะ นี่จับไว้ ส้อมจับ ส้อมจิกไว้ นี่แล้วก็ นี่เลยจ้ะ พอได้ที่แล้วก็นี่เลย จับเองเลยแล้วก็ นี่เลย เรียบร้อย นี่ค่ะ นี่ เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปล้างนะคะ แล้วก็เฉือนเล็กๆ แล้วก็เดี๋ยวไปยำกันจ้า
โอ้
มาจ้ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้บีแบบว่า ทำเป็นยำในน้ำปลาร้านะคะ ก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป อร่อยไม่อร่อยให้ภาพบรรยายจ้า คือแบบสีสันน่ากินมากทุกคน แล้วบีก็ทำเยอะมากๆเนาะ นั่งกินคนเดียวนะคะพี่ติ๊กไม่ได้กินด้วยนะจ๊ะ นี่จุกๆไปเลย อืม